สวัสดีครับผม สวัสดีสมาชิกกลุ่ม MSX Club นะครับ ก็หลังจากที่ผมถ่ายไปในกลุ่มให้เห็นนะครับว่าท่อใบนี้ ท่อก็จะเป็นท่อทรงวิบากมาครบชุดเลยครับ มาเป็นคอขึ้นมางี้ครับ แล้วก็ลอดใต้เครื่องออกบนนะครับ หูท่อก็จะเป็นแบบนี้ครับ ยึดกับจุดเดิมเลยของตัว MSX ไฟกลมครับตัวเก่า แล้วก็จะมีจุดนี้ครับที่จะมีปัญหานิดหน่อยก็คือมันติดชุดสีตรงนี้ครับ เห็นที่เห็นมันจะละลายนิดนึงครับเนี่ย แล้วก็ถ้าไหนที่จะไปใส่ตัว เอส เอฟ นะครับ ก็ดูจากตรงนี้ครับผม มันจะมีตัว เอส เอฟ จะมีจุดถ่ายน้ำมันเครื่องตรงนี้ใช่ไหม ผมว่าน่าจะไม่ติดนะครับ ดูจากความสูงที่ได้มา แล้วก็คอท่อจะเป็นออกมาจุดนี้ครับ คอสวม แล้วก็ไปสวมปลายตรงนี้ ปลายตรงนี้ก็จะเข้ามาถึงประมาณนี้เลยครับ จุดประมาณนี้เลย เพราะว่าคอตรงนี้มันยื่นมาถึงประมาณนี้ที่ผมสวมเข้าไป แล้วก็ยึดสปริงไว้นะครับ ตัวสติ๊กเกอร์เนี่ยก็เลือกได้เลยครับ อันนี้ก็ลองไปหาเองครับว่ามันอยู่ร้านไหนเว็บอะไร ผมไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ครับ ก็เลยบอกได้แค่นี้ สเปคเครื่องผมเป็น หกสิบเอ็ด ชักสองนะครับ เป็นเสื้อเซรามิกของ UMA Recing เสื้อก็เป็น เอ้ย ลูกก็เป็นลูกฟอสของ UMA ครับ ก้านฟอสชักสองประเก็นสองมิลครับ นิดๆหน่อยๆ ลิ้นเป็นตัว หนึ่งร้อยห้าสิบ กับ ซี พี อาร์ แล้วก็มีกล่องไฟ API เดี๋ยวฟังเสียงนะครับผม คันนี้คือทำลูกก้านข้อมาครับ แต่เวทยังเป็นเวทเดิม ก็จะรอบไวๆหน่อย
ไม่เป็นไรครับพี่
ป่าครับ มาถ่ายคลิปเฉยๆ
อ๋อครับผม
ครับเมื่อกี้มีทักทายนิดหน่อยครับ เสียงก็จะเป็นแบบว่าดังๆนะครับ อันนี้เสียงข้างนอกจะประมาณนี้ครับ เสียงเครื่องก็จะดังพอๆกับเสียงท่อครับ เพราะว่าประกอบมารอบเดียวยังไม่ได้รื้อเลย อ่ะเดี๋ยวฟังตอนเบิ้ลกันนะครับ รอบจะติดมือนะครับผม เป็นเวทเดิมมันเบา ที่เห็นไฟรูปเครื่องโชว์ครับผมทำเป็นไฟ shift light ไว้ มันไม่ได้มีปัญหาอะไรครับมันเป็น ลูกเล่นของกล่อง API ครับลองไปหาเล่นกันดู ล้อก็จะประมาณนี้ครับรถผม โอเคครับถ้าชอบก็ ไปจัดหากันได้ครับแค่นี้แหละครับผมขอบคุณครับ